สวัสดีทุกคนข้างนะครับวันนี้เรามาร่างมา พูดเดี๋ยวนี้ สวัสดีทุกคนทุกข้างเลยนะครับ ผมวันนี้เรามาเด้งเดี๋ยวชื่อว่า มิกมิกอะไรนะ
ฮะ <laughs> หนี
มิกอะไรนะ หนี
นายฟันนี่
ในฟังนี่ วันนี้เราจะมาเด้งเดบดกรูปเดบนี้ไม่ได้อะ
ไหน
อ่ะนั่งอ่านนะอ่านไม่ถูกถามนี่ออกนะ อ่ะ
ก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วเดี๋ยวให้คนดูอ่านก็ได้
ให้คุณดูอ่านก็ได้อะ
เอ้า
แต่จึงดอกเดียวนะไม่ได้ เขารับคลิปขังเปล่าก็คงรับคลิปขังก็เปล่า มีของเด้งของมิโคคามี่อยู่
มิสเตอร์ฟันนี่พูดชัดๆสิ
<laughs> มิ
อะไรเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร เสียงนี้ว่าเสียงไม่ดังคนนี้ เสียงดังมากเลยเราไปดูให้หน่อยว่าไฟแรงใด
<laughs> นี่จือเรามาดูหน้าป๊าป๊าสิ ตลกเดียว
เราได้ความดัวเป็นเบคอนมาแล้ว เขาขโมยจีตั้งจึงอ่ะหวีหวีหวี เขาขโมยผมจึงไปไหน
อันนี้เราใส่ชุดยามวะเนี่ยเราเป็นยามเราต้องมาเฝ้าที่นี่ใช่ไหม
อ่ะ เนี่ยว่าอะไร
ดึงอะไรเหรอ เปิดไฟแล้ว
เรา โบกไฟได้แล้ว เฮ้ย เสียงใด แล้วเราไปที่ห้างน้ำเย็นดีบ่า
ไปไหนนะ
มาแล้วนั่งดัง กองไม่ดี มันบอกว่าให้เราไป ห้อง
ใช่เหรอไปด้วยสิ
เฮ้ย
ไม่กล้าไปคนเดียวกลัว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยมิสเตอร์ฟันนี่หาย
เฮ้ย ฟังนี่หายไปไหน เฮ้ยรอยเท้า ตามรอยเท้า มันปีนไปแล้ว
ทำไมถึงกล้าตามไปเนาะ
เฮ้ยปีนตรงนี้
เดี๋ยวนะตัวตั้งใหญ่เอาเข้าไปได้เลยเนี่ย
ก็ไปได้ไม่น่าดูขนาดใหญ่นะ
ไปไปไป
อ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้ถ้าเดินผ่านมีตายแน่อ้อยเจ็บ
อ่ะ ดู เฮ้ย ดูเขาเรียกเวลานะ อ่ะ โอเคมา
เสียงใครตาย
มีของได้
<laughs> มีคนตายนี่
มีของโดกไม่ดีอ่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นี่
โอเค
เนี่ยไปกันเยอะๆนี่แหละไม่กลัวผี
โดก โอเคมาอ่ะไม่ตัวผีอะ แต่ยิ่งตัว
เอ้า
แต่ยิ่งตัวผี
อยู่ดี
ด่า
อยู่ดีที่ยืนมันพับ
ยังไม่ตัวผีเลยยิ่งตัวผีด่า
เพื่อนแกล้งเฉยเมื่อกี้ปิดสวิตช์บันไดพับเลย
บีคำวิกเพื่องแหวะเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะเอาเข้าไปเอามาแล้วนี่เดมที่หนึ่งมีอะไรเดมที่หนึ่งเฮ้ย
เพื่อน <laughs> เพื่อนไม่กล้าไป
อ่ะไปเลย
<laughs> ไปไปไป
มีอะไร
ไปด้วยกันไหมเพื่อน ทำไมถึงไปทางนู้นน่ะ
เพื่อนอะไรอ่ะ
เพื่อนวิ่งตามมา <laughs> มาผิดทางแน่ๆว้ายมาจริงด้วย
ว่ายมา มาไหมอ้า
<laughs>
ใครตาย
ไม่ป๊าป๊าไม่หยุดหรอกป๊าจะวิ่งต่อไป เฮ้ยหลงทางแล้ว
ไม่ดาวแล้วไปแล้ว
หลงทางเดี๋ยวนะ
ไปเร็ว ไปเรื่อยๆ
โอ้นี่ไง มาจนสุดแล้วมันจะมีลูกศรบอกแล้ว
ได้เหรอ
ใช่
โอ้ยมันอยู่ตั้งใจไม่โดงอ่ะอ้าวแขนยาว
นึกจุนหันหลังไปดูบ่อยเกินเปล่า
ไม่หันดูเลยอ่ะ
เปิดไฟฉายที่
มา
อ๋อ
เนี่ย
มาข้างหน้าเลยเหรอ ก็ลำบากหน่อยนะเนี่ย
โอเค อันนี้ดี จะได้มา
โอ้ยทำไมวิ่งเร็วจังเลย
ผีอ่ะ
เออ
ทางนี้ไหม
น้องจุน หลักการการเอ้าไปตามเพื่อนก็วนอยู่ที่เดิมสิ เออ นั่น เกือบไป <laughs> หลักการตอนที่วิ่งทางองค์กรบอกว่าไงถ้าไปทางไหนก็ต้องเลี้ยวทางนั้นไปเรื่อยๆไงเหมือน
ทำยังไงดี ทางขวา
เออลองไปทางขวาสุดดูก่อน
ทางนี้ทางขวานี่
อืม
จะทางท้าย
ไม่ใช่ก็ใช่ไง
ตายแน่เลย
ก็ถ้ามีแยกขวาไปขวาก่อนแค่นั้นเอง
นี่ผา
ไปขวาก่อนแยกมีแยกขวาไปขวาก่อนไปดูก่อน
อาคา เนี่ยผา
ใช่
ไป ถ้ามันดังยังไงอะไปทางนี้ อีกทางเดียว
ใช่จนกว่าจะเห็นลูกศรน่ะ
จะตายเนี่ยฮะ
นั่นไงป้าบอกแล้ว
นั่นเจอแล้ว
หลักการ
อ๋อ บักบิ๊กบิ๊กเออบิ๊ก
รอตั้งนาน
อ่ะ ไงไงเคเค เค
เอ้ย
มีตู้
ตก
ที่เด็กกระโดดใหม่
ตามมาด้วยเลย <laughs> เร็ว เออแล้วมันเป็นรูแล้วเราต้องไปยังไงอ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวผิดภาค อ่ะ บ้านหลักเดี๋ยวไม่ต้องด่านะ เดี๋ยวเดือบดีอย่าไป
มันมืดแต่ไม่อยากไปคนเดียว
นี่หรอ
มาเร็ว เอาอ๋อนี่มันเลื่อนได้อุ้ยอู้เกือบตก
ดีป้าด่าดูเอ๊ะข้าคำ
เกาะมือเดียวซะด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรเนี่ยไม่แบบนี้
ฮะ ไม่ใช่ถ้าตกไปข้างล่างก็โดนบดเนื้อไงมันมีเครื่องบดเนื้อข้างล่างไง
เออไป อาดักของ สวัสดีจ้าเกิดเวลาคอมทีงเรื่องเกี่ยวเวลาเต็มที่ของ
อ๋อ อันนี้อะไร เกมโกโกวาเหรอ
เต็มที่ของ
จริงๆด้วย อันนี้คือต้องไปตอนไหนอะ
เฮ้ย
นั่น <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ๋อตอนที่ไฟดับไปได้โอเค อ๋อเขียวไงเฮ้ยเอ้าโดนเลย
โอเค
โอ้ย แดงบ่อยซะด้วย ไม่เห็นเหมือนโคโควาเลยอันนี้ มันโหดไปอยู่ดีครับพลิกสีเฉย
ฮะ เฮ้ย เออคุณก็ที
เย้ ไปแล้ว เอ้ามันจึงจะวนกลับไปทำไม
เอ้า
ฮั่น
จริงเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ไปละแล้วเชฟ ทำไมเชฟวันนี้
เริ่มใหม่เลย
อ่ะนะ
โอเค คราวหลังก็อย่าย้อนเล่นอีกละ
ยาก ถ้าได้ไม่ดูไง ไม่เอาไม่ได้เสี่ยง เดี๋ยวไปดูที่ไม่ได้คงจริงต้องถึงได้
อันนี้อะไรนี่ อันนี้ถ้าโดนโอ๊ยเจ็บ เอ้า เอ้า
ได้
จุนไม่รอป๊าเลย ลิฟต์นี้มันต้องไปพร้อมกัน
จริงเหรอ
ป๊าได้รอลิฟต์เลย
เดี๋ยวด่าเลย จะด่าดีให้มึงไป
เอ้า
มาสิ แล้วไปพร้อมด่า ไป อยู่ยังไม่อยากห้องนี้ได้ บัดดีไป เอ้ย เดมที่ขาม เอ๊ะเดี๋ยวค่ะ
อ่ะหนีหุ่นยักษ์
นิ้วยักษ์มันด่าคำลายบักไม้แน่เลย
หรือเราเอาบล็อกไม้ เป็นตัวชะลอได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอลองดูหน่อยจิ
ใช่
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
ดามแบบครั้ง
อ๋อต้องอยู่ให้ได้ตามเวลาใช่ไหม
มา
ประตูทางออกจะเปิดภายใน30 วิ
ห่วงเวลาไว้
จุน ก็ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็ไม่มีเดี๋ยวก็มาทางนี้ไม่ทันหรอก นั่นไงบอกแล้ว ทำไมไปดึงมันตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่มันเนี่ย
รอแป๊บหนึ่ง
เคดามันให้ดาเราของวัดหมวกดำใช่ไหมว่ามัน
ป๊าป๊าชนะแล้ว
เนี่ย
น้องจุนต้อง ดึงเสานู้นพอมันชนปุ๊บมันจุนก็มาทางนี้เลยมันจะมีเวลารออยู่ไปฝั่งนู้นก่อนเพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นทางจังหวะน้องจุนกลับพอดีเอาตรงนี้เลยเหรอ
อ่ะ
แล้วแต่
ดีไหม
ไม่รู้
ไปเลยหรือเปล่า
ไม่ได้จุนระวัง
ไม่บอก
แบนเลย
ไม่บอก
ก็เริ่มจากตรงนู้นนะพอมาชนปราสาทปุ๊บมันจุนก็โยกมาฝั่งนี้เลยเชื่อปะ
เนี่ย
ทำได้เลย
คือว่าไม่ผ่านใช่ไหมมาถึงมาเดิมนี่
ฮะไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ป้ารออยู่นอกประตูแล้ว
ไม่เอาที่เดิม
2 1นี้ก่อน
เรื่องนี้หลังเพราะว่ามันได้สุด
ใช่ ใช่ พอมันชนปุ๊บมันจึงก็โยกไปทางนู้นแล้วก็ให้มันไล่ไปจนถึงประตูนู้นได้เลยเวลาจะหมดพอดี
จริงเหรอ
ใช่
บ้าหรือไม่ไง
ก็เมื่อกี้ป้าลองแล้ว
ดอกหน่อยวะดอก
เดี๋ยวพอมาชนตรงนี้ปุ๊บแล้วจูก็ย้ายไปเลย ไป ไปอย่าหยุด เข้าไปสิน้องจุนมันไม่เดินเฉียง เออนั่นแหละพอดีเลยรอดอยู่ <laughs>
มาห่วงเวลาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
ทันไหม
ที่ทางแม่
5 4มารอที่ประตูเลย ทันอยู่ ไม่นะ
พอ เดี๋ยวจึงดูว่าดูไหล ค่าดวกไปดูมั่วแล้วขู่ป่ะ โอเค ไปไปไปบอกว่าพี่เดชที่ฉีกนะ
ใครทำทางลงแบบนี้เนี่ย <laughs> หัวแตกแล้วมั้ง
<laughs> ถ้าเป็นในวิจริงไม่ตายแล้วนะ เรียกหัวแตกธรรมดา
มันมืดมาก
มันมืดมาก
ใช้ไฟฉายซะ
ให้มันฉายฮะได้อีก
เฮ้ย
มีมา
เอาอีกแล้วเหรอ
ละ
ต้องหนีจากข้างหลังใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเอ้ย
ใครจะไปดูว่ามาจากฝั่งนี้ แล้วมาไปได้ไง
<laughs> ป้าหลบทัน <laughs> อุ้ยแล้วทำไงเนี่ยจะไปทางไหนเนี่ย งง เหมือนเดิมขวา ขวาเท่านั้น
ไม่เห็นชื่อบาอยู่แล้วทำชื่อว่าอะไร เจอจริงขึ้นมาแล้ว
รอดแล้วใช่ไหม
ยิ่งเจอ อยู่ขึ้นมาตรงนี้เปล่า
ไอ้นี่ต้องไปทางไหน อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไปดู นี่ของมันได้ที่แน่ เฮละมา เฮ คงไปเลยจั่ว
เอ้า <laughs> อะไรทำไมกลับไป
เพื่อ เฮ้ย
มาไปละ
เดี๋ยวลงมึงไม่เจออ่ะเขาต้องให้บ้าตาย
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวรอเอ้า
มาแล้ว เพราะว่าบ้าตาย
บังคับยากจัง
แค่ว่าบ้าตายใช่ไหมนะ
ใช่เดี๋ยวขับตามไป
นี่มันมาไม่ได้หรอกข้าวบ้าไม่ได้อ่ะ ถ้าจะ ได้ ได้ ยิ่งดีดีจะปลาย
เอ้ยโอ้โห อ๋อมันเลี้ยวได้เลย ไม่ยากไม่ยากนะจุน
ยากยาก
มันเลี้ยวได้เลยมันเลี้ยวตามที่เราหันเลยเอ้ยโอ้โหพอพูดปุ๊บ ตกลาวาอีกแล้ว ในรถไถเพื่อนขวาง
เพื่อนแบบไม่ให้เราเห็นทาง ต้องแรกเรา
โอ้โหโอ้ยโอ้ยเอ้ยชนเพื่อนจริงด้วยเอานึกว่ามันไม่ชนซะอีก โอ้โห ขวางทำไมเนี่ย
ใครผ่า
เพื่อนเนี่ย ไม่สนแล้วไปแล้วทะลุ
ดูไหม
ไม่ยากใช่ไหมแค่หัน
ไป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  ไปไป
อย่าง smooth เลี้ยวอย่าง smooth
ไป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  กลุ่มนี้ยังจะด่านี้ อ่ะ ได้ขืนใช่ไหมนี่ เปล่าไม่ขืน
ใกล้แล้ว
อ่ะเจอละโอเค โอเค ถึง อ่ะเฮ้ยแล้วก็ อี โอเคไป คาบิโอเด็กที่สี่ ใช่ไหม
ให้ลงท่อเหรอ
อ่ะไม่ให้ดง
เอ้าเป็นมาริโอเลย
โอเคมาไปเลย
หนึ่งว้ายตกใจ เราเป็นมาริโอเราต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
มันวิ่งเร็วกว่าเรา
แล้วทำไงอะ วิ่งไปเรื่อยไม่เป็นไรมันต้องมีที่จุดโอ้โหไง
ดูแต่ว่า ค่าชงกระบอกน้ำตาลเบิก
ก็คิดว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันต้อง
ว่าร่างได้สิ
ไงไง
นี่อยากรู้ว่า
เดี๋ยวไปรอข้างหน้าเอ้ยรู้แล้วไหมเอ้าจูน ทำไมถึงทำอย่างนี้
ดูนะ ตาดูไหม จึงว่าเดี๋ยวคืนนี้มาฝั่งดาวแน่
จุนนั่นแหละจะฝันร้าย ไปแล้ว
ไปเลย ดูวิชามันต้องจำเองไหมต้องจำเองไม่ไฟฉาย
อ้าว
โอ้ ไม่มีนะหรอก ค่ะค่ะ บาลาผ่านฟู อ่ะ ข้ามให้หมด ตรง
ใช่ไหมเอ้ยตกต้องขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะนี่
โอเค โอเค ไปอ่ะโอเคมาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ เฮ้ย
เออ โอ้ยท่อมันเล็กขนาดนี้มันมืดด้วยอ่ะเปิดไฟฉายดีกว่า
อ่ะโดดไปกระโดดโอเคจ้ะ มาทางนี้ โอเค
ท่อนี่สนิมเชียวลองเป็นบาดทะยักนะ
ไข่
ท่อเป็นสนิม
โอเค
อิช
ว่าดูยังไงมันเดินออกมาได้
ไม่รู้โดดตามมา
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่บอกว่าต้องเหยียบนะ อ้าวใช่
<laughs>
แล้วลองเหยียบสิ
ไม่ลอง
ไม่ลองเหยียบดูลองเหยียบดู
ไหนอะไร เนี่ยไม่มีฟันด้วยเป็นเหมือนคนแก่
ใช่มึงแดง มีฟันข้างล่างนิดหน่อย
อันนี้อะไรโดดเหยียบมาเล่นเหรอ ไม่ได้ปะ
ใช่
อย่ามัวเสพเอ้า
อู้
เพดานมันต่ำเกินอ่ะมันบัง เอาไหม
นั่งแบบเดิมป่ะ
นี่เดินซิกแซกเอาโอ้ยเฮ้ยไม่โดนนี่ทำไมถึงโดนอยู่เนี่ย
ด้วยอ่ะเอ้า ทำไมไม่มีหัวเรียกว่าดวงได้ โอ้ย หน้าของขายมันหน้าดองนี่
ต้องกระโดดเหรอฮึบเอ้ยกระโดดเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัย
ฮึบอ่ะ
นี่ไง
ฮึบเออได้โอเคโอเคไป
ได้แล้วสักที โอ้ยขึ้นบันไดไม่ตรง โอเค
โอเค
เกมที่5
เด็กที่ห้า
ไหนทำอะไรเนี่ย
ให้ทำอะไรอ่ะ ออปปี้อ่ะคือยิ่งเหยียบพื้นมัน
อ๋อ
จะหาย กำลังวิ่ง
พื้นที่เหยียบอยู่จะหายเหรอ
ใช่
ไอ้ตรงไหนสีอะไรจะหาย สีฟ้าหายใช่ไหม
สีฟ้า
ก็ต้องยืนบนสีน้ำเงินป่ะ อ๋อไม่ไอ้แดงๆหายโอเค
เสียมยังหาย เปล่า
ไม่ใช่ไอ้ที่มันแดงๆจะหายเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ยืนไปเถอะยืนเดี๋ยวก็ยืนถ้ามันไม่แดงก็แสดงว่ารอด เฮ้ยจุน เกือบไปเฮ้ยอ้าวเกือบ เฮ้ยเกือบเอ้า เอาให้ไปยังไงอะ
เอ้า ไป
ไปอ๋อสะพานมาแล้วโอเค
มาให้อยู่ ไปเลยวูบอ่ะ ระบายได้เนี่ยแต่ว่าจะบอกว่าขับได้นะเครื่องบินเวโด
ไหน
นะครับ
ไปได้เลยได้ไหม
เอาไปได้ไปเลย เดี๋ยวไปเลย
เกาะหน้ารถไฟไปเลย
เฮ้ย จะขึ้นเลยเหรอ ขึ้นมาอ่ะ หนักพอไหมเนี่ยความเร็วพอไหมเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วตกรถ
เฮ้ย
เฮ้ยตกรถตกรถแหละตายเลย
โอ้ย เฮ้ยเอ้า เอ้า เอ้า
เคลียร์แล้วใช่ไหม
เป็นไงอ่ะ
ในที่สุดก็หนีได้ แล้วยังไงต่อเนี่ย
รถไฟหน้าพี่โค
จบแล้วใช่ไหม
เย้ได้ที่โคแล้วจบแล้วจะดูหลบไลค์กับเราเรื่องแค่เชียร์